สองสามฟังก่อนฟังดนตรีก่อนหนึ่งสองสาม
เออดูมือดูมือดูมือพี่พลอยกำลังดูมือเออพี่พลอยทำมือแล้ว
เอายายกดให้หน่อยยายเอาใหม่
เอาเต้นสี่คนเลยเรา
รอสัญญาณด้วยนะ
เอาไหมเอาไหมแม่มาเต้นด้วยแม่มาเต้นด้วย
ต้องออกไปตรงนู้นนู่น
เอามามา
ตีกันตรงนู้น
โอเคยกอย่างนี้เหรอ
เอาให้
ไม่อย่างนี้ไหม
เดี๋ยวของเจ้านี่กดไปนี่
อ๋อนี่
หนูของเจ้ากดมองไหนนี่
ไหว้ก่อน
กดตรงนี้เด้อ
จ้าก่อนนะ
โอเค
พูดจ้าก่อนดีก่อนนะเดี๋ยวไหว้ก่อน มามาเอา
มาก่อนมาก่อน
อ่าหนึ่ง
กดยัง เอ๊ะทำไม
สัมมนัก <laughs> สัมมนักขา กายารูปยักษ์ไว้ ปอกหมอนอัน ที่อยู่ทั้งรถอันในเอาแล้วซักให้เหมือนเราเด้แต่ว่าเราเสียเอาไว้ในหันละ ใส่ปอกเอาเด้อลูก ผ้าห่มก็ซักให้เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เวลาย้ำกินนมนี่ไหวตลอดเด้ค่ะนี่ มันเจ้าสีเดือกเดือนเที่ยงคืนกับสร้าง เอานมให้เอาถามกินนมนี่ ก็ยกมือไหวทั้งสองคนตลอด ยัง แม่สั่งอะไรมาให้กินน้าอาร์ตกลับมาจากสวนนะภูมิน้าอาร์ตซื้อหยังมาให้แน่บุย ยายสีนวล ยายสีนวลจ๋า ยายลุยจ๋า โอ้มองตั้งกล้องคือดีเลย <laughs> แม่อยากไปเซเว่น รู้จักแต่เซเว่น ใส่ขยะเลย
แม่หนูจะ
ยายจะไปไหน
อย่าเราที่ไหนยังก็เปิด
<laughs> ไหนไหนพายายเต้นหน่อยสิ พี่พิมพ์เปิดเพลงงั้นไม่ธรรมดาให้หน่อยของพี่พิมพ์
เพลงอะไรคะ
ธรรมดาธรรมดา
โอ้ไม่ธรรมดา
ไม่ดีแล้ว
นี่ไหมที่พ่อทำเมื่อกี้นี่มันเขาทำยังไง
มาเชื่อ
ใช่ไหม
ทำแบบไหนล่ะ
ทำแบบไหนอะลูก
ถุนคุณทำบนแบบนี้ ถูทุกค่ะ
ไอทิศของทะเล
หาไปแล้ว
ทักทายจ้ายายขอบคุณค่ะ
พี่เก๋
คอยกันนอนหลับเมื่อคืนนี่คอย เมื่อคืนนี่คนนี่ตู่ฮอตนั่นไง ดูแม่ ดูแม่เต้นอยู่บนสระน้ำ เห็นแม่ไหม เห็นแม่เต้นไหม เห็นแม่เต้นอยู่โน่น แม่เต้นแม่ แม่เต้น
พ่อไปแล้ว
พ่อไปแล้ว อย่าร้องไห้ตามนะ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ทิศน้ำก้นแล้ว
แต่ว่าดำกูอยู่
บ้างไปใส่ หากุญแจรถให้พ่อหน่อย
หากุญแจรถให้พ่อหน่อย เอาหนูขึ้นไปทำไม เอากุญแจ ไปไปไปให้พ่อ ไปไปไปเต้นกับพี่พิมพ์อันนี้มันจะแบบ เอาใส่รองเท้านี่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 รองเท้าเนี่ย เนี่ยรองเท้า ถ้ามาเหยียบหญ้าเนี่ยมันมีหนอนเข้านะเนี่ย หนอนเข้าตีนเนอะบอกให้ ผู้ใดบอกฟังยายระวังให้ดี